มาพบ จะขอลบ ลุกไล่ ท่านนักลบ รุ่นปู หรือจะมาสู้รุ่นเก่า
เห็นมีหนวดหน่อยเรียกปู่เลยเป็นไง
ท่านเป็น นักรบ มือเก่าไม่น่าจะเอา
ไอ้หนู
มาใช้ วันนี้ไพวัน ขอท้าชน กับขุนพลเริงชัย
อย่าไปกลัวมันลูกไอ้หนู
ไม่รอดแน่
ตา โอ้โหแกอย่างนี้จะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
หนวดเฟิ้มเลย
เปรียบเสมือนไม้แก่
ตาตรงไม่คิดที่จะแก่เขามั่งเลยเหรอ
นี่แล้วเหลือเดียวเลย
เอ้ยนักรบหน้าเด็กเป็นสัตว์เล็กแย่เขี้ยว
ทำไมไหลหน้าแก
ตัวกูนี่คือ พญาเหยี่ยว
โอ้โห
จับมาบินเฉียว ลูกไก่
ไม่กลัวเว้ย
เดียว จะหนี รอราน จนกลับบ้าน ไม่ถูก เป็น
มึงโมโหยังวะ
นักรบรุ่นลูกเดียวจะถูก ละไล่ เห็นหน้าไอ้หนูอยากรู้แท้อยากรู้พ่อแม่ เป็นใคร
โอ้โห เฮ้ยมาแฮ
ไพวันระวังเว้ย
ไอ้หนูอย่าไปกลัวมันลูกมา
เดี๋ยวหนวดทิ่มตาเอา
รอได้เลย วางใจได้
หนวดงอนเหลือเกิน
มาไอ้เลิงชัยมึงตายแน่
อ้า
ไม่รอดแน่แม่ทัพเลิงชัย
วเฮ้ เอาแล้วครับ
ป้า
เฮ้ย
เสียง
หนังเหนียว
ไอ้เรื่องมึงโอ้โห
หนังเหนียวเว้ยไม่รู้ มาลงลิเกไม่เคยซื้ออะไรมากินเลย
หนังเหนียวไม่พอ กะขี้เหนียวด้วย โอ้โห
ตา
ลุง
ทำไมฟันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมลุงไม่บอกว่ามันหนังเหนียว
ก็กูลืมบอกมึง
ฟันไม่เข้าหรอกเว้ย
กูมึงตอบลูกไอ้
มึงไม่รู้ซะแล้ว ว่าคุณพลเริงชัยฟันเหยิน
ไอ้เลิงชัย โอ้ย
ไอ้ไพวัน เอารู้รู้ด้วยลูก
ทำไมลุง
ยาย พ่อตา
อ้าวโถ
เอาเฮ้ ย้อนกลับมาทางด้านอาวินครับท่านผู้ชมที่เคารพ